คุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับรายการที่จะมาสร้างความเข้าใจและความรู้ใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับพบกับท่านวิทยากรประจำรายการของเราครับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตราครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เองเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัยเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยาใช่ครับโดยผ่านการทํางานกับเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราซึ่งมีอยู่ เป็นกองทัพที่ใหญ่ๆมาก20,000ล้านถึง55,000ล้านเม็ดแล้วเขาก็เป็นตัวที่ทําให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกัในให้สมดุลเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้กับเรามานะครับเนื่องจากว่าเรามีคณะนักวิจัยหลากหลายสาขาเข้ามาทํางานแล้วก็เห็นว่าเราสามารถสกัดพืชธรรมชาติซึ่งเป็นพืชอาหาร,รเข้ามาผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพกันแล้วก็ไปทํางานกับมเมล็ดขาวหให้เขาทํางาน ไปกระตุ้นไม้เลือขาวในลักษณะแตกต่างกันแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาของผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันไม่สมดุลประสิทธิภาพของงานวิจัยของอาจเองเนี่ยมันส่งผลต่ออาการหรือว่าโรคอะไรที่มันทําให้มนุษย์เรายแย่ไปครับา่า์ที่ที่หนักที่สุดในตอนนี้ก็คือ <A ids. S 2> เอชเอชเอชก็ใช้ดานได้แล้วก็มะเร็งมะเร็งร<ห>แล้วปัจจุบันสิ่งที่เราต้องไม่เผลอเลยครับคือการติดเชื้อ ติดเชื้อซึ่งจะทําให้เราเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว<อ>นะครับซึ่งเป็นเช่นจากไวรัสเมื่อเราพบว่าวัคซีนที่ผลิตขึ้นมาในโลกนี้ตั้งแต่แอดีตจนถึงปัจจุบันในการแก้ไขหรือต้านทานโรคต้องสร้างเม็ดเลือดขาว T S 17ขึ้นมาในร่างกายซะก่อนซึ่งเป็นหลักการเดียวกับงานวิจัยของอาจารย์ด้วยของเราไม่ได้ใช้วัคซีนเราใช้กินแคปซูลเข้าไปแล้วก็ T S 17ก็เพิ่มขึ้นมาในร่างกาย เพราะฉะนั้นอะไรกครับน่ามาจัดจนจริงๆครับ,รบเอาประเด็นนี้เดี๋ยวคงต้องเว้นเอาไว้ก่อนเพราะรว่าเรื่องที่คุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเราภูมิสมดุลของเราคุยกันมาสองครั้งสามครั้งแล้วนะครับเกี mm ่ย hmm. วกับเรื่องของโรคข้ออักเสบหรือการเจ็บข้อ mm hmm. อันนี้มันอาการที่มีสาเหตุมาจากอะไรฮะจริงๆเมื่อกี้เราพูดถึงทีเอส17ว่ามันมีประโยชน์ในกรณีนี้เนื่องจากทีเอส17ในร่างกายสร้างมากเกินไป ถือว่าไม่สมดุลถือว่าไม่สมดุลเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องลดมันลงมาอแล้วก็ขณะดเดียวกันก็ต้องลดสารอีก2ตัวก็คือเท f a น p อลฟแล้วก็อินทิกรินหซึ่งทั้ง3ตัวนี่แหละทาให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองแล้วทําให้เกิดอาการอักเสบเจอจากการที่ไม็ดเลืขาวมันหลังเยอะเกินไปนะครับเราก็มีสูตรสูตหนึ่งซึ่งสามารถไปลดสารทั้ง3ตัวลงมาได้อย่างชัดเจน มีการทดสอบว่าในวันข้อเข่าเสื่อมครับเมื่อคุณหมอวินิจฉัยแล้วจะต้องทานยาครับออและก็ควบคู่กับเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์ไปได้ไหมครับใช่ได้ครับใช่ได้ครับแล้วจริงๆเราก็อยากจะแนะนําอย่างนั้นนะครับแต่เมื่อใช้แล้วก็พบว่าอาการอักเสบอาการเจ็บมันหายไปครับแล้วก็ก็แล้วแต่ครับจะลดอะไรนะครับอ,อาจจะให้คุณหมอเป็นผู้วินิจฉัยต่อ ครับนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไม่มีความขัดแย้งกับเรื่องของยารักษาโรคในแผนประกันของเรามันเป็นอาหารนะ,ะครับของเราเป็นอาหารแล้วก็ไม่ใช่เป็นยาที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเลยครับเรารับประทานอาหารพวกนี้อยู่ตลอดเวลาครับคงมีหลายคนสงสัยอาจารย์มีใสสเตียรอลสเตียรอยหรือ,อยาแก้ปวดน,น,นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเบื้องต้นว่าทําไมประสิทธิภาพมันเยอะจังนะฮะ ของใส่คงจะใส่ใสซีรรยเหมือนกับใ,ใส่ในลูกกรอนอนะครับรนี่คือนี่คือสิ่งที่คนเขาคิดครับแต่สิ่งที่คนเขาไม่ได้คิดก็คือว่ามันมีนวัตกรรมใหม่อมของการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลซึ่งก็เมื่อปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วเราก็ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองได้และนั่นก็เป็นรริการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา20,000ล้านถึง55,000ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพเม,มืเ่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไปร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติเช่นติดเชื้อเนื้องอกมะเร็งเมื่อทำหน้าที่มากไปร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเองดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็โดยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลหรือมีภูมิสมดุลนักวิจัยออปเปอเรชันบินได้จัดปลสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดขาวจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและโบโบบแล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติการสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไปกระดูกข้อต่อทั้งหลายจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง ข้อ,อหัวไหลข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะคะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเขา่าเวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกอบแกรบกอบแกรบ hmm. นะคะ,คะ,ะโดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบหมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ hmm. ที่ไม่ใช่เสียรอยก่อน oh, นะคะ,คะ,อะนอกจากนั้นก็อาจจะให สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซัลเฟตเข้าไปเพื่อเป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อ,อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้นนะะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัวเป็นไดอะซิรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อะไระอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีริ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอ,อันนี้ผลก็จะเป็นกันเยอะอนะฮะ ถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วนะคะคือถึงขั้นเดินไม่ได้แบบอา,<ช>อาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะวันนี้ปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องของข้อเสื่อมนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะปลานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะท่านแรกรองศาสตราจารย์ดเรเพชศัจกรหญิงอําไพปั้นทองนะคะและก็ศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตรานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะเรื่องของสาเหตุค่ะอาจารย์ของการเกิดปัญหาข้อเสื่อมค่ะว่าเกิดจากอะไรค่ะค่ะส่วนใหญ่ข้อเสื่อมก็จะเกิดการเสื่อมตามอายุนะคะอันนี้เราจะพบเสมอว่าพออายุสูงขึ้นข้อก็จะเริ่มเสื่อมคืออวัยวะอื่นๆมันก็เสื่อมด้วยนะคะแต่ข้อเสื่อมนี่มันจะเจอบ่อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ข้อได้รับบาดเจ็บ อย่างเช่นนักกีฬา,ายกตัวอย่างง่ายๆก็พวกนักกีฬานักบอลก็อาจจะข้อเข่าข้อเท้าอ,อ,อะไรอย่างเงี้ยนะคะเสื่อมอถ้าเรานับถึงผู้สูงอายุที่เสื่อมอันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะ,ะ,ะเพราะว่าเสื่อมไปตามอายุก็ในเมืองไทยก็จะมีประมาณ8ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะมากนะอาจารย์เห็นบอกว่าผู้หญิงอ่อนแอกว่าผู้ชายใช่ไหม <laughs> คือผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากมันมีฮอร์โมนเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะฮะก็ผู้หญิงก็จะเป็นเยอะมากกว่าผู้ชายแต่ยังไงก็ตามเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางทีมันก็เขาบอกอาจมีกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะคะข้อเสื่อมเนี่ยเรามักจะเจอที่ข้อเข่ามากกว่าเพราะว่าข้อเข่าเป็นข้อที่รับน้ําหนักค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเจอทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกก็อาจจะมีอาการเจ็บปวดที่ข้อเข่าหรือข้อสะโพกแต่ว่าเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางรายอาจจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลยนะคะเพราะว่า จะไม่รู้เลยจนกระทั่งกระดูกมันบางแล้วก็กระดูกแข็งเนี่ยมาเจอกันเออที่เราพูดถึงข้อเสื่อมนี่มันไม่ใช่กระดูกแข็งนะคะ,คะมันเป็นกระดูกอ่อนหรือที่เราเรียกว่ากระดูกผิวข้อ,อที่มันทำหน้าที่ห่อหุ้มข้อที่จะมาชนกันนั่นเอาไว้ทำหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูกซึ่งกระดูกข้อต่อทั้งหลายเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง ข้อหัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะฮะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเขา่าเวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกร๊อบกร๊อบกรบนะฮะแต่บางคนอาจจะเจอข้ออื่นด้วยก็ได้ฮะ,ะบางคนพลิกข้อมือก็เสียงดังกร๊อบนะคะ,คะออโดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบหมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ ที่ไม่ใช่เสียรอยก่อนอนะฮะ,อะนอกจากนั้นก็อาจจะให้สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซลเฟตเข้าไปเพื่อเป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัวเป็นไดอะซิรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อ,อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า มันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะนะฮะถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วนะคะคือถึงขั้นเดินไม่ได้ป่ะอาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าให้ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สคงสูกอช่ไหมะถ้าผ่าตัดเนี่ยก็คงไม่ต่ำแสนนะนะมาพูดถึงเรื่องของงันนะครับจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาการ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสือ่อมค่อนข้างจะเยอะพบว่าไอสารสากัดจากมังคุดของเราที่เจมเียมอนเนี่ยมันไม่ได้ไปลดอาการปวดโดยตรงตรงขึ้นข้ามมันไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวนะซึ่งหลังสารออกมาจากเม็ดเลือดขาวแล้วก็ไปทําให้เกิดอาการอักเสบตรงนั้นนะครับเรารู้อยู่ว่าร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวจํานวนมากเลยสองหมื่นล้านถึงถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ด เป็นกองทัพที่ใหญ่มากในร่างกายของเรานะฮะแล้วทําไมธรรมชาติสร้างมาธรรมชาติสร้างมาก็ดูแลเพื่อให้ดูแลปุ๋มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วเราก็รู้อยู่ว่าถ้าร่างกายของเรามีปุ๋มกันสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยข้อขาวอักเสบไม่คงอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรามีปุ๋มกันไม่สมดุลอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ไม่ไดขาวหลั่งสารบางตัวเยอะเกินไปบางตัวน้อยลงไปหรือเปล่านะ,ค,ะครับแล้วก็ทําให้ มีอาการอักเสบเกิดขึ้นเพะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็เราก็มีความจําเป็นว่าเราต้องมีการพัฒนาสู่นะซึ่งเกิดขึ้นจากเยมวันของเราเนี่ยให้ไปดูแลอาการเหล่านี้โดยการไปทํางานกับแม่เลือดขาวให้สร้างปุ๋มกันที่สมดุลมาซะอไอ้ตัวอน่นที่มาเสริมกันมันแต่ละตัวมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเพราะก็สาเกิดจากอาหารที่เรากินมามังคุกดำถั่เหลองฝรั่งโบโบเรากินมาหลายชั่วคนมันไม่มีปัญหาเลยเมื่อทําเสร็จตรงนั้นแล้วเราก็ ไปทดสอบามอา,าสมัครเป็นศูนย์วิทยามารในเชียงใหม่ก็ทดสอบภูมิกันว่าสารที่เราแคปซูลที่เราให้ใช้เนี่ยมันไปทำงานกับมิเลขาวอย่างไรเมื่อกี้เราอาจารย์น้ำพาบอกว่ามันเกิดข้อข่าอักเสบขึ้นมาในเชิงภูมิกุ้มกันวิทยาก็คือว่าคนที่มีปัญหาข้อเสื่อมข้ออักเสบเนี่ยมิเลขาวจะหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไปสารสามตัวที่เยอะเกินไปก็คือเทียนเอฟเอลฟาอินเทอร์กินหก อินเทอร์คินสสาร3ตัวนี่มันทําให้เกิดการอักเสบใช่ไหมอาจารย์ mm hmm. อเสบแล้วมันก็ปวดเพราะหน้าที่ของเราก็คือสูตรของเราจะต้องทําหน้าที่หลังสาร3ตัวนี้ลงมาครับ mm hmm. ในการทดสอบแคปซูลของเรานะกับอาสาสมัครเมื่อเปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่กินแคปซูลเปรียบเทียบคือแคปซูลแป้งก็จะพบว่าตัวแรกคือ t ท f alpha ซึ่งเป็นตัวสําคัญมากเลยที่ทําให้เกิดการอักเสบนี่นะครับลดลงมาจากร้อยเปอร์เซ็นต เหลื7อ7% 93%ในวันที่15จากการใช้เ้า2แคปซูลเย็น2แคปซูลนะครับอินเทรกิน6ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็ลดลงไป35%เหลือ65%และตัวสุดท้ายอันนี้คนโตสำคัญคืออินเทรกิน17นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีมากเกินไปทาให้เกิดการอักเสบรุนแรงก็พบว่ามันหลังเหลือ50% ลดไปครึ่งหนึ่งเลยคือลดลงไปทุกตัวเลยใช่สารสามตัวที่มีปัญหาเนี่ยลดลงไปชัดเจนมากเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็มั่นใจละต้นเหตุของปัญหาการอักเสบมันหาลดลงรานอาการย่อมจะดีขึ้นได้แน่นอนซึ่งที่ผ่านมาเราก็ก็ยินดีมากว่าเราก็ได้ช่วยคนจำนวนมากนะฮะจากที่ทุกทุกทรมานน้อยๆก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นที่ทุกทรมานมากๆขนาดเดิมไม่ได้แล้ว ก็สามารถจะเดินได้ปัจจุบ,บันนี้ก็มักกระโดดค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างในกรณบีบางรายที่ต้องเปลี่ยนข้ออย่างเงี้ยคะ่ะแล้วแล้วเลือกที่จะมาใช้งานวิจัยของอาจารย์แล้วก็ปัจจุบันนี้คือไม่ต้องทําการเปลี่ยนแล้วครับซึ่งตรงนี้จริงๆปลาเราก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะค่ะ แต่มีคนทําอย่างนั้นเองนะครับคือเขากาหนดแล้วละ่ะจะเข้าไปผ่าเขาเพราะว่ามันเดินไม่ไหวแล้วนะครับก็ามาฟังการบรรยาของเภสัชกรของเภสัชกรของเราแล้วเขาก็ไปใช้ของเขาเองนะครับภายในไม่กี่วันเขาก็เดินเข้ามาให้ดูนะสิ่งที่ประทใจาที่สุดก็คือว่าสี่ปีห้าปีผ่านไปเขาก็ยังไม่ได้ไปผ่าเข่าอยู่ดีนะ,ะเขาก็ใชข้ของเราต่อเนื่องไประยะหนึง่งแล้วก็ใช้ลดลงมานะครับ สาเหตุที่เป็นตรงนี้นะอาจารย์กำภไพกับผมก็ปลายใจแล้วเราก็ไปดูว่าทําไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าสารทีส่สากัดมาได้จากมังคุดกด็ดีงาด,ดําก็ดีถั่วเหลืองก็ดีฝรั่งบบกต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนซึ่งเราเรียกกับคอ,อลลาเจนนะฮะเมืม่อมวลกระดูกซึ่งมันหายไปแล้วทําให้กระดูกสองชิ้นมันบทกันม,มันมีการสร้างเพิ่มขึ้นมา ทันทีที่เราใช้ในการลดอาการอักเสบมันก็มีกระบวนการสร้างขึ้นมาด้วยเพราะใช้ไปนานๆเข้านานเข้า,นา,นขาอาการอักเสบหายไปมวลกระดูกก็สร้างขึ้นมามเพราะฉะนั้นฟองน้ําม,มันกลับอีกทีฟองน้ำกลับไปก็เหมือนกับคนที่เขาเปลี่ยนข่าเขาก็มาเสริมสร้างฟองน้ําใหม่ขึ้นมา<ช>อันนี้ก็เหมือนกับร่างกายสร้างขึ้น,<ช>นมาเองโดยธรรมชาติทีนี้เราพูดถึงว่าคําถามที่คนจะเข้ามามันดีขนาดนั้นแล้วใช้ต่อเนื่องมีปัญหาไหมเราก็บอกว่าไม่ต้องใช้ต่อเนื่องหรอก ใช้ดีขึ้นเราก็ลดขนาดมวลใช้ลง hmm. แต่ว่าเมื่อเราไม่มีการอักเสบแล้วต้องจบต้องระลึกถเมืมอว่าเราเนี่ยเราเลายวัยรุ่นไปแล้วโอกาสที่จะมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่มี <c oughs> มีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงทุกครั้งเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อเราเ,เสื่อมไปอีกทีเรามีการเสื่อมเพิ่มขึ้นเราต้องมีการสร้างขึ้นตลอดเวลา <c oughs> เราก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนวิธีการนะสร้างเฉพาะมวลกระดูกแต่ไม่ต้องลดอาการอักเสบ พราะไม่มีการอักเสบแล้วเราก็จะมีสูนรที่ให้ไปสร้างมวลกระดูกต่อขนาดเดียวกันไปสร้างผงกันให้กับร่างกายด้วยนะครับ mm hmm. ด้วยวิธีการตรงนี้สิ่งที่เราทําก็จึงได้ปลอดภยดัยและไร้ผลข้างเคียงใช้ในระยะยาวต่อเนื่องได้คําถามก็คือว่าแล้วตัวอื่นๆที่ใช้อยู่เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันเหรอเมื่อกี้เราพูดถึงกรูกโคสมีน <c oughs> ผมก็ต้องเรียนว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาจานกระทั่งมีท แพทย์แพทย์นะฮะก็มาเล่าให้ฟังว่าเคยใช้เนี่ยมาไอโคูรคบอนินเนี่ยมาห้าปีแล้ว <คะ S 2> ทั้งสามีและภรรยาเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ถามผมว่ามีโอกาสทําให้เป็นเบาหวานไหมนะ,คะเคยอ่านผ่านมานะครับก็จะไปค้น,คนค <ะ S 1> แล้วก็ค้นพบแน่นอนครับคนที่มีโอกาสาที่จะเป็นเบาหวานนะแต่เฉพาะว่ายิาง่งอาการที่เพราะว่ามีรายงานจากแพทย์จากต่างประเทศมาเหมือนกันนะคะ ว่าเวลาเขาทดสอบการใช้เนี่ยนะฮะระหว่างกลูโคซามีนกับคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยปัญหาข้อเข่าเนี่ยคือไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราข้าราชการก็เลยเบิกกลูโคซามีนไม่ได้เพราะถือว่าคือเวลาอ่านงานวิจัยแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างกับกลุ่มที่เราใช้ยาหลอกและอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบตามมาก็คือว่า มีปัญหาต้อหินเกิดขึ้น<อ>ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ยังไม่รู้ะนะคะแต่ว่าก็มีหลายท่านที่กินคโคซามินซาเฟตมาเป็นเวลานานเนี่ยพบว่าความดันในลูกตาสูงขึ้น<อ>มันไม่ได้รู้บางอย่างเนี่ยถ้าตับไตทำงานดีก็จะไม่เป็นไร<อ>มันอาจจะเกิดสำหรับคนที่การ ทำลายยาหรือการขับยาออกไปไม่ค่อยดีครับแต่เมื่อตะกี้นี่ที่ผมพูดว่ามีโอกาสที่ทําให้เกิดเป็นเบาหวานนี่นะฮะค่ะก็เฉพาะกลุ่มที่มีโอกาสเป็นเบาหวานที่ดื้อต่ออินซูลินนะแค่เท่านั้นเองคคนที่ไม่ได้มีโอกาสไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้ก็แท่จะไม่มีปัญหาใดๆครับแต่ว่างานวิจัยของอาจารย์เนี่ยแน่ๆเลยก็คือไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทีนี้ไอ้การสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเราก็สกัดเฉพาะไอ้ส่วนที่มันทํางานกับมเมล็ดข่าวเนาะค่ะรู้แล้วว่ามันปลอดภัยแต่มาผสมกันอะมันเสริมฤธิ์กันเราบอกมันเสริมประสิทธิภาพกันแล้วไอ้ฤกษ์มันอะพิษมันไปจะเสริมประสิทธิภาพมันไม่ล่ะเราก็มีการทดสอบให้กินระยะสั้นระยะยาว mm hmm. จํานวนมากจํานวนน้อยแล้วก็สรุปครับว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆ mm hmm. อาจารย์ท่านหนึ่ง สงสัยว่ามันไม่จริงมีจริงหรือทดสอบแม้กระทั่งว่ากิงเข้าไปแล้วทําให้รูปรูปเทฟเนี่ยสันฐานของเม็ดเลือดเนี่ยมันแตกต่างกับ,บรรยไปหรือไม่ก<ะ>็พบว่าไม่มีเลยเพราะสรุปจากตรงนี้ก็คือว่าในขนาดที่เราให้ใช้เนี่ยระยะ